ฮะ
น่ากินอยู่โกสุมมีแต่แนวแซ่บๆไปเบิ่ง
บ่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ในชุมชนนี่แหละแม่
อิหยัง ผิดลายบ่
โอ้ละเบิ่ง
ต้นใส่ลายนี่เด้
เตี้ย
อันเพื่อเอาเลยตะเกียบให้แม่เนี่ยอันใหม่
อันนี้ บ่มันบ่เป็นหยังดอกบ่ได้เอาดอกเอาอันเก่านี่ล่ะ
ต้นใส่ลายนี่ได้แม่
โอ้คนละเครื่องก็ท่านบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะขอโทษหลายๆ
เฮ็ดบ่ทัน
บ่เฮ็ดบ่ทัน แม่ค้าค่ะพ่อค้าค่ะแต่ไปล่ำ มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ทำไมบ่
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะบ่บ่บ่เอาดอกครับ
มันเป็นหยัง
เพิ่นน่ะเพิ่นเข้าร้านแล้ว กินอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินยา
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวป้านะอุณถาพล
มื้อนี้ เตี๋ยเออก๋วยเตี๋ยวป้าโอนณฐาพล
อืม
อุดหนุนซึ่งกันและกันขอบคุณค่ะเอามากิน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 
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเหมือนบอกหมู่เพิ่นมากินหลายคนอยู่ว่าซั่น
เอายังหลายบ่หอยโข่ง
ยังหลายอยู่ หมอแตะมามื้อวานนี่เนาะ
เรื่อง เนาะแบบ